อืมครับ สวัสดีครับ ก็ผม Pee.Mejeidee นะครับ และนี่คือเกม Bright Memory นะครับผม นี้ก่อนหน้านี้เป็นเกมที่อยู่ในคอม พี ซี นะครับ ก็เราเอามาเล่นในมือถือกันได้แล้วนะครับ ใน Play Store มีให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะ ซึ่งตอนดาวน์โหลดเนี่ยเขาให้เราดาวน์โหลดฟรีๆก่อน แต่ว่าเข้าไปเล่นสักพักหนึ่งเนี่ย ในด่านต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะให้เราซื้อก่อนนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นต่อก็สามารถไปซื้อกันได้นะฮะ เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบนาที เจออะไรบ้างไหม
一张带有特殊图案的，
ค้นหาแล้ว อย่างมากก็แค่ ไอ ดี
没什么特别的吧？
ที่เหลือไม่มีอะไรเลย งั้นหา กุญแจให้เจอ โอเค ศัตรูมาแล้วนะครับผม เฮ้ย มาถึงกูบู๊เลยเหรอ ปัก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  รีโหลดให้พร้อม เข้าหัว headshot ครับผม วิ่งชิป
那里，我得找到。
เหมือนที่นี่กำลังจะถล่มว่ะ โอเค กดรูปมือ ปึ๊บ ถุงมือ ปลดล็อกกระจกนิรภัย นี่คือพวกเรานะฮะ หยิบปืนมา มีปืนใครไม่รู้วางไว้ให้ เฮ้ย มีตัววาร์ป
有点糟糕。
เรียบร้อย ใครยิงก็ โอ๊ย ใครวะ อ้าว ตกลงไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ <laughs> พวก อ๋อเหรอ ตอนแรกนึกว่าพวกเดียวกันซะอีก <laughs> ยิงกูซะงั้นนะ งั้นใครด่าหน้ากูยิงหมดแล้วกัน ไม่มีพวกเดียวกันเรา นั่น เรียบร้อยโดนล้อมครับผม
卡特，
โดนล้อมแล้ว เหมือนจะโดนจับแล้วเรียบร้อยครับผม มาถึงโดนจับเลยเหรอ ชอบตรงกราฟิกเรื่องของกระสุนนะฮะ มัน มันอยู่ที่กระสุนปืนให้เราเลย ไม่ต้องดูทางขวาหรือทางซ้ายเลยนะฮะ โอ้ เอ้า มีเหมือน เขาเรียกอะไรอะ เขาเรียกว่าระบบ ระบบที่เรื่องของแรงดึงดูดหรือเปล่า ผลักออกได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ละฉากมันโหลดขึ้นมากว่าจะโหลดออกมาได้นะฮะ จนคิดว่าเครื่องค้างซะแล้ว เอาเรามาอยู่กลางป่าแล้วครับ
这是
ที่นี่ที่ไหนอะ อเมซอนเหรอ อ๋อ แต่บรรยากาศไม่เหมือนป่าอเมซอนเลยนะ เธอ
这里难道就是他们藏在古籍边缘的古？
โอเค เราเดิน เราดูที่เราถือปืนอะไรมั่ง ปืนลูกซองนะฮะ ปืนพก ปืนกระบอกนี้ไว้แล้วกัน ลองงั้นลูกซองมาเล่นบ้างดีกว่า
实验室里看到的光束一样。
เหมือนมีคนมาที่นี่ อ้าว ว่าไงหมาน้อย ไม่หมาน้อยแล้ว
像是动物曾经在这里生活过。
ไม่หมาน้อยแล้ว นี่คือถ้ำของเจ้าหมาเมื่อกี้สินะ อ่ะ ได้ของครับ โอ้ ภาพสวยมากเลยอะ ไม่คิดมาก่อนว่าเกมมือถือจะมาได้ขนาดนี้นะฮะ ฟันเหรอ เรามีท่า skill ฟันด้วยนะเนี่ย สไลด์ลงปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว นอกจากหมาน้อยยังมีมันตัวใหญ่มาก big boss fight boss เหรอ ซัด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  แล้วไม่มัน แล้วไม่มัน อ๋อ ต้องกดกัน กดกันอย่างนี้ โอเค แล้วก็ฟันแบบนี้ โอเค ซัดลงไป อย่างนี้ซ้ำ ฟัน โอ้โห มีท่าแบบ เดี๋ยวรอ cooldown ไอ้นี่ก่อน ท่าฟันฟัน ฟัน โชะลงไป ป้าเขาให้ ฟันซ้ำ ปาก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  อ๋อ เราต้องใช้ท่าของดาบ อุ้ย มีสไลด์หลบ อืม ตัวหาอะไรกันเนี่ย ถ้างั้นเราก็ต้องกดอะไรล่ะ อ๋อ ต้องหลบ <laughs> ฟัน โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เดี๋ยวอย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่นิ่ง หันมา โอ้ย โดน โดน มาเพิ่มอีกวะ มาเฟียไม่กลัวกูมาเยอะเนี่ยแหละ ป๊าบเข้าให้ ฟัน ฟันสลับกับยิง ยิงไป ยิง ยิงสลับกับยิง โอ้ พูดผิดพูดถูก ฟันสลับกับยิง แต่ตอนนี้ ถ้า ถ้าฟันดาบกูไปแล้ว อุ้ย มาแล้ว อติดาบ โอ้แย่ เวลาศัตรูตายเนี่ยมันจะมีที่พื้นเนี่ยทองทองเนี่ยเราเก็บเป็นเลือดได้นะฮะ ตอนนี้เลือดเราเหลือร้อยห้าสิบกว่าเอง
是，
นะมองซ้ายมองขวา
它看起来像是在危险松树左右的地方。
โอ้อะไรวะเนี่ย หาเติมเลือดยากเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ พยายามอย่าโดนแล้วกัน ต้องใช้ทักษะในการเล่นพอสมควรนะเกมนี้ โอเคไม่มีอะไรละ กระโดดจึ๊บ เอ้ากระโดดตรงไหนวะ กระโดดตรงนี้ปะ อ่า โอเค มีกระไดตรงนี้ กระโดด เอ้ยชึบ อืม เฮ้ยเฮ้ย เดินตามขอนไม้นะครับ อืม เฮ้ย ตัวอะไร เมื่อกี้เห็นแวบๆ ไปไหนละ อ๋อ นก แค่นก ไม่เป็นไร ตกใจหมด
精神应该可以让我进去。
ไต่ตรงนี้ได้นะฮะ ว้าบ หุย อ้าว แล้วเราต้องไปยังไงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย กระโดดทีนึง อ่า โอเค
是一个
เข้ามาในถ้ำแล้วสินะ
找到附近。
อ่ะ ไป ไปลุยกันต่อในถ้ำ น่าจะเป็นสถานที่โบราณนะครับผม อารยธรรมโบราณ ก่อนนะ เราจะต้องไปทางไหน เอ้ย ลงไปไม่ได้แล้วเนี่ย โดนหนามตำเลย ก่อนนะ จะต้องไปยังไงเอ่ย เดี๋ยวลองทดลอง ทดลอง <laughs> ทดลองกระโดดตรงนี้ แล้วก็วาร์ป หรือกระโดดวาร์ปได้ไหม กระโดดวาร์ป วาร์ป เฮ้อ ไต่ด้านข้างเว้ย มัวซอง ทางด้านนี้ ไม่มีอะไร ทางตัน เฮ้ย เอ้ย โดนขังแล้ว ตีนมา ไหนวะ อ้าว อุตส่าห์ยิงให้มันลอยแล้ว เอ้ย เชี่ยเอ้ย เดี๋ยวขอเติมเลือดก่อน ปิวไป มาเพิ่มปะ มาเพิ่มสิครับ รออะไร
没想到他们复活了。
อ้าว ลูกหมด
真的如博士所说，这个世界上活着二十年。
โอ้โหนอกจากมีไอ้พวกนี้ยังมี ลูกไฟมาให้ เล่นกันอีกเหรอ ป้าเข้าให้ นะปิวอยู่ข้างบน กูยิงซ้ำ อ้าวลูกหมด เติม อ่าชนะ
终于解决了这些难缠的家伙。
ตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ปริศนา puzzle เล็กๆ
墙上的地图看起来还
เดี๋ยวก่อนนะ แก้ปริศนา puzzle เล็กๆตรงนี้ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ให้เสลักทั้งสามอันนี้สว่างเหมือนกันนะครับ อันนี้สว่างแล้ว ต้องให้สว่างทั้งสามอันนะครับผม
我以为还是个
อ่ะยังไม่สว่าง เราขึ้นบนแท่งนี้ รอให้สว่างแล้วลงมา อ่า สว่างทั้งสามอันแล้ว เรียบร้อย ประตูเปิดจ้ะ ปริศนานิดหน่อยนะฮะ ช่วงแรกๆ
这里。
ให้รู้สึกว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ตายยังวะ กูถามว่าตายยัง ยิงก่อน กันเหนียว กันเหนียวยิงไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยงูงู มีงูด้วย โอเค เฮ้ยเหี้ย สัตว์ โอ้เวนตกใจหมดเลยมีศพโผล่มาเฉย โอ้นั่นมันพวกศัตรูนี่ว่า
他也发现了我的手，我要加快脚步。
โอเค เราต้องไปแบบเงียบๆ ว้า เปิดประตู เงียบมาก เปลี่ยนปืน จู่โจมระยะไกล แล้วเราจะไปฝั่งนู้นยังไง อ๋อ โอเค ว้าไปแม่งเลย โอ้ yes เอ้ย มาถึงเจอตีนเลย มาถึงกูเจอตีนเลยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วาร์ปวาร์ป เอาลูกหมดเวน เฮ้ย ไอตัวนี้มันวาร์ปได้ วาร์ปได้เหมือนเราเลย โอ้ย จะตายห่าอยู่แล้ว อ้าวระเบิด นอกจากไอตัวพวกเมื่อกี้แล้วยังมีตัวหานี่มาเพิ่มอีกเหรอ อ้าย ปาเขาให้ลอยไม่ลอยอีก มึงฟันมากูฟันกลับ บล็อกบล็อกบล็อก เอาตอนนี้มีผลเข้ามาเพิ่ม โอ้นอกจากว่าจะมีคนไอตัวตัวบิ๊กบอสนี่เข้ามาแล้วยังมีตัวไอตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกนะฮะ ตอนนี้ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี เราเหลือยี่สิบสี่เอ้ย เอช พี สิ เอช พี เราเหลือเท่าไหร่แล้ว ตัวตัวไอ้นี่ไม่รู้ เดี๋ยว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 ตกเหว เอ้ยฮะมาใกล้ๆ ต้องคอยเติมเลือดโอ้ยเลือดเหลือสามหกเวน สวยแล้ว ต้องคอยเติมเลือดเรื่อยๆ เดี๋ยว มามามาทีละตัวสิวะ โอ้ยตรงหน้าเวน วาร์ปวาร์ปวาร์ปหนีวาร์ปหนี ทัน อ๋อโดนโดน ต้องเข้ามาอ่าตอนนี้ลูกกระจอกหมดแล้ว โดนลูกกระจอกหมดแล้ว กัน ซัดเอาไปอีกที ดัน หลังเสาหลังเสากูรอด มัน มันใช้ท่าเหมือนเหมือนเราเลย เออชึบวาร์ปหนีทัน อ่าชนะแล้ว
这个山洞看起来有坍塌的危险，得快点找到出去的路才行。
เอาละ ตอนนี้ก็ผ่านแล้ว นะฮะ ได้เลือดโอ้เลือดเพิ่มมาแค่เก้าสิบสองเอง ถ้าเลือดเหลือเก้าสิบสองแล้วเราจะไปต่อไหวไหมเนี่ย วาร์ปเข้ากระโดดเข้ามาปาบเขาให้ เปลี่ยนเป็นลูกซอง โอเคตัวนี้เกมบอกให้เราใช้ท่า อ้ออ้าวน้องหมา มาหมุนสิจ๊ะ เปลี่ยนเป็นปืน Desert Rifle อ่า Rifle หมุนไม่รู้หมุนอะไรโอเคเป็นทางให้ไปต่อนั่นเอง
看起来
ไม่ยากเท่าไหร่ตัวนี้ เก็บ เลือดได้เหลือร้อยยี่สิบแปดโอเคได้อยู่อ้าวมีเพิ่มแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าวเจ็บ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  โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูใกล้ตายแล้วกูใกล้ตายแล้วกูใกล้ตายแล้ว กูใกล้ตายแล้ว โอ้ย โอ้ยขาว ขาวขาวเลือดเลือดเลือดเติมเลือดเติมเลือดเลือด กูทะลุมาด้านนี้แล้วได้ อันนี้คืออะไรไม่รู้คืออะไร โอ้ยรอดตาย โอเค ได้เลือดมาสองร้อยสามสิบสอง
这里看起来像是个
กระโดดข้ามปึ๊บ โอ้ ทางนี้ทางนี้มันโล่งไหม โอเคใช้
越来越剧烈了。
ถุงมือของเรา วาร์ปวาร์ปวาร์ปโอ้โหจ้า ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
是说，是森林吗？
ที่นี่ที่ไหนวะ
是，有些不像。
อ่ะนี่ใครล่ะเนี่ย ไม่น่าถามกูจะต้องสู้กับคนคนนี้ใช่ไหมดูท่าทางจะเก่งมากเลยนะครับ วาร์ปหนี วาร์ปหนีเข้ามา โดนโดนโดน ท่าทางเอาไม่อยู่เปลี่ยนปืน
似乎能抵御我的子弹。
ปืนพกไม่ใช่ วาร์ปโอ้ยตอนนี้ไม่มีใครมาเดี่ยวๆตัวกับตัวกับเราละ ซัดไป หมด <laughs> พลังมันแทบไม่ไม่ลดเลยอุ้ยติดต้นไม้ ทำไมลูกปืนมันค้างวะ หรือบั๊กของเกมนี้ บั๊กของเกมนี้ป่ะน่าจะเป็นบั๊กของเกมนี้นะฮะ โอ้โหมามาตั้งแต่เมื่อไหร่ สงสัยต้องใช้ดาบ ให้มันออกไปไกลๆ มา มองขวา อุ้ย มัน มันมาไว มันมาไวมากเลย เดี๋ยวรอคูลดาวน์ของดาบก่อน อุ้ย เรากันไม่อยู่อะ ทำไมเรากันมันไม่ได้อะ เอาละ หน้าจอขาวเลย หน้าจอขาวแล้ว ตอนนี้เราไม่เข้า ไม่เข้าบู๊เลยนะ ตอนนี้เราหนี <laughs> เดี๋ยวหา หา หาจังหวะ ยิงตอดได้อย่างเดียวอะ มา ไป เออ เออ อ้าว โอ๊ย ขาวอีกแล้วกู เดี๋ยว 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 ไม่มีเลือดให้เติมด้วยแถวนี้ ไหนวะ อูหลังกูเอง กูวาร์ปอ่ะ วาร์ปอีกที คูลดาวน์ อ้าว เราไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่ทางด้านนี้ โอเค โอ้โอ้โอ้ ฟัน ฟันมา ฟันกลับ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  กู ขาววอก ขาววอก กูเติม รีโหลดก่อน โอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ย ปืนนี้มัน วาร์ปไม่ได้ ไหนวะ ไปไหนวะ อ้ายอ้าย ขาว ขาว อ้าว มีตัวเสือก แค่ลูกพี่มึงคนเดียวกูก็จะตายห่าอยู่แล้ว มีตัวแจมมาอีก นี่ลูกพี่มันเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ย อ้าว เออ เออ โอ้ย มันเจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหม กูตาย ขาวขาวอีกแล้ว ลูกน้องมึงหมดยัง โอ้ย เมื่อกี้เห็นเกินครึ่งหลอดกูก็ชื่นใจแล้ว ไหนอีกอะ ลอยไม่ยอมลอย ไม่ยอมลอยเหมือนลูกน้องว่ะ เดี๋ยว ไม่มีเลือดให้เติมเหรอแถวนี้ อ้าย อ่ะนี่ไง จุด เดี๋ยวเล่นลูกน้องก่อนเล่นลูกน้องมันก่อน อ้าย อุ๊บว้าไปว้าไป เติมเลือดข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลือดโอเคสามร้อยไหนวะ วับ เออ สลับกับฟันเอ้ยสลับกับยิงแล้วก็ฟันไปสลับไปเรื่อยๆนะฮะ มันใกล้ตายแล้วเว้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ เออ ไหน หมดยัง ยังไม่ตายอีก ตายยัง ตายแล้วโอ้ย โอ้ยชนะได้ โอ้ย โอเค ก็พอถึงตรงจังหวะนี้นะครับเขาก็ให้เราไปซื้อต่อนะฮะใน Steam สามารถจ่ายได้นะฮะก็ใครมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อก็เข้าไปซื้อกันได้นะครับก็เป็นการสนับสนุนกับผู้พัฒนาตัวโปรแกรมนี้กันด้วยนะครับและก็ช่วงนี้นะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม กว่าจะฆ่าบอสได้หนึ่งตัวหนักเหมือนกันนะ สำหรับเกมนี้ก็ถ้าใครจะซื้อต่อรู้สึกร้อยกว่าบาทเองนะถ้าใครจะสนใจก็ไป ซื้อกันได้นะครับผมโอเคบ๊ายบายเฮ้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 